ยายสิผัดตับไก่เด้อสูตรพ่อแม่พาทำมาเอาพริกใส่ก่อนจวดจวดจวด ขอน้ำปลาก่อน อ่าจวดจวดลงไป จวดแล้ว เดี๋ยวจะเอาตับไก่ลงไปก่อนจวด ตับไก่ลงมาก่อน ผัดตับไก่ใส่ใบกะเพราเด้อ ขอซอส ขอซอส ขอรสดี ขอรสดีสักหน่อยเอาใส่ลงไป ขอผงชูรส ใส่ลงไป เอาผัดไปเรื่อยๆก่อน ผัดไปเรื่อยๆนี่ขอใบมะกรูดเด้อเด้อว้าวหวานลูกไป ใบมะกรูดย้ายซอยเรียบร้อยแล้ว คือยายจะขอน้ำตาลสักนิดๆน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะด้วยลงไป ผัดไปเรื่อยๆใบกะเพราใส่ที่หลัง ใบกะเพราใส่ที่หลังเด้อ ใส่สุกค่อยลงไปใบกะเพราอ่ะ อู้หอมดีใช่ปะ หอมดีหอมดี ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่อยจะใส่น้ำ อืมหอม วันนี้ ผัดตับไก่ใส่ใบกะเพรากินแรงแต่ไม่ได้กินข้าวเจ้าไม่ได้กินข้าวสวยเด้อวันนี้เด้อ กินข้าวเหนียว ยายมันลูกข้าวเหนียว ยายขอน้ำสักนิด เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆก็ค่อยใช้น้ำอีก โอ้หอมดี น่าอร่อยอยู่ เราจะเผาใส่ที่หลัง
หอมหอมเลย
อ่า
อืม หอมดี
เดี๋ยวขอน้ำใส่สักนิดก่อนเคี่ยมันสุก ใส่แค่นี้มันบ่สุก ต้องผัดให้มันสุก ผัดตับไก่อ่ะ เดี๋ยวดูน้ำก่อน ใส่น้ำเสียมันสุกได้บ่มันใส่น้ำเอาเลยได้นี่ ต้องทำให้มันสุกสักหน่อย พอเดี๋ยวฝาปิดไว้ก่อน น้ำเรียบร้อยสุกก็จะมาชิม ยายเปิดเบิ่งกันเด้อบัดนี้เด้ออู้มันสิสุกละมั้งนี่ ยายขอทับพี่นี่เบิ่งก่อน โอ้สุกแล้ว เดี๋ยวยายจะเอาใบกะเพราใส่เด้อบัดนี้เด้อ หวานลงไป อึ๊บโอ้ยใบกะเพราก็มีน้อยหน่อย ใบกะเพรามันหายาก เดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อจักหน่อยเด้อ ขอนี่จักหน่อยขอน้ำตาล ขอน้ำตาลสักนิดกัน พอ สุกแล้วเรียบร้อย ยายอย่าปรุงแล้วเด้อมาเด้อมากินข้าวกับยายเด้อนี่เด้อผัดตับไก่เด้อ อู้น่ากินเด้อเนาะ